สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันในค่ำคืนวันนี้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันศุกร์นะครับ วันที่ 31 ตุลาคมนะครับผมก็ วันนี้นะครับเรื่องของบทวิเคราะห์วิจารณ์ก็จัดมา 3 คู่เหมือนเดิมนะครับผมก็จะเน้นไปที่ลีกชั้นนำละกันนะครับ ไปดูคู่แรกก่อนเลยละกันนะก็จะเป็นเกมระหว่าง อาร์สบวกครับเจอกับโบรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับ สถานการณ์ตอนนี้นะครับทางฝั่งของ อาร์สบวกอยู่ใน อันดับที่ 15 นะครับมี 7 คะแนนจาก 8 เกมนะครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 5 นะครับส่วนดอร์ทมุนด์อยู่อันดับ 4 นะครับ 8 นัดมี 17 คะแนนนะครับตามหลังจ่าฝูงบาเยิร์นอยู่ 7 คะแนนด้วยกันนะครับก็ถ้าดูจากฟอร์มช่วงหลังก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสวนทางกันเลยนะ ทางฝั่งของอาร์สบวกครับ นอกจากจะเป็นรองกว่าในเรื่องของชื่อชั้นแล้วนะเรื่องของตัวผู้เล่นอะไรต่างๆผลงานตอนนี้ก็ไม่ชนะใครมา4เกมติดต่อกันแล้วก็ แพ้มา2เกมรวดนะครับแล้วก็ยิงใครไม่ได้โดนอัดไปถึง7ลูกนะครับ ส่วนดอร์ทมุนด์อย่างที่บอกไปคือผลงานกำลังดูดีเลยนะครับชนะมา3เกมรวดทั้งใน DFB โพคาลบุนเดสลีกาแล้วก็แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเกมรุกยังคงเป็นจุดที่ ดุดันและวางผลได้นะเพราะว่าเกมนี้ เจอกับอัลโบซี่ องค์ประกอบต่างๆแย่กว่าหมดเพราะว่าเกมนี้สุดท้ายแล้ว3แต้มก็น่าจะเป็นของดอร์ทมุนด์แล้วก็น่าจะชนะได้ด้วยสกอร์สวยๆด้วยนะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่ ลาลิกาสเปนครับเป็น เคตาเฟ่กับกิโรนานะครับผม เคตาเฟ่ชนะมา2เกมติดนะครับโดยเฉพาะเกมล่าสุดนี่ต้องบอกว่าเป็นผลงานที่อลังการมากนะกับการที่ถล่มทีมอย่าง อินเตอร์เดบาเดโมโรครับเป็นทีมจากดิวิชั่น4นะครับกดไป11ลูกนะครับ 11-0 นะครับก็ น่าจะได้เรื่องของความมั่นใจกลับมาบ้างนะเพราะที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เนี่ย เคตาเฟ่มีปัญหาในเรื่องของการผลิตสกอร์อยู่เหมือนกันนะคืออัตราการยิงประตูต่อเกมน้อยมากนะครับ ส่วนกิโรนาครับผลงานก็ดูดีขึ้นมาบ้างนะกระเตื้องขึ้นมาบ้างแต่ว่าก็ยัง เดาทางได้ยากนะครับจุดที่เป็นปัญหายังคงเป็นเกมรับอยู่นะเพราะเสียประตูค่อนข้างเยอะนะครับค่าเฉลี่ยต่อเกมช่วงหลังก็คือ2ลูกต่อเกมเลยที่เสียไปแล้วก็ พวกเขาเป็นทีมที่มีปัญหาในเรื่องของการเล่นนอกบ้านด้วยนะสถิติไม่ค่อยดีนะครับ แทบจะไม่ชนะใครเลยคือน้อยมากๆนะครับดังนั้นคิดว่าเกมนี้เกตาเฟ่ดูภาพรวมดีกว่านะทั้งการเล่นในบ้านผลงานในเกมล่าสุดแล้วก็เรื่องของความมั่นใจเพราะว่าเกมนี้ก็มีโอกาสที่จะชนะได้มากกว่านะอาจจะเฉือนได้ 1-0 อะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายไปดูที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพนะครับก็จะมีเร็กซ์แฮมกับโคเวนทรีซิตี้นะครับ ทางฝั่งของเร็กซ์แฮมครับที่เป็นน้องใหม่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเนี่ยก็ อยู่ในช่วงขาลงนะคือก่อนหน้านี้เนี่ยในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยประมาณเดือน2เดือนน่ะ ค่อนข้างจะทรงดีนะแต่ว่าพอหลังจากเข้าสู่เดือนกันยายนช่วงปลายนะแล้วก็ มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ประมาณ1เดือนพอดีเท่ากับว่า ทางฝั่งเล็กซ์แฮมเนี่ยชนะแค่เกมเดียวคือการชนะออกฟอร์ด 1-0 นอกนั้นมีเสมอ4แล้วก็แพ้ไป2นะครับคือจริงๆถือว่าไม่ได้แย่มากหรอกในภาพรวมนะแต่ว่าวันนี้เนี่ย ต้องเจอกับโคเวนที่ของแฟรงค์ลัมพาร์ดที่กำลังฟอร์มแรงมากๆนะครับ คือตอนนี้เป็นจ่าฝูงแล้วก็ชนะมา6เกมรวดนะครับยิงประตูได้มากมายนะค่าเฉลี่ยต่อนัดที่ยิงได้คือ2ลูกขึ้นไปทุกเกมนะครับฟอร์มกำลังโหดเลยนะเพราะว่าเกมนี้ ทั้งเรื่องของคุณภาพความมั่นใจผลงานความคงเส้นคงวาเรื่องของมาตรฐานผมว่าเกมนี้โคเวนที่ดีกว่าเยอะก็มีโอกาสสูงที่จะบุกไปเอาชนะได้นะครับผม และนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่คัดมาฝากกัน สวัสดีครับ